พี่สิงโตทำไมต้องทำท่าทำทางทำหน้าแบบนั้นด้วย
คือ ผมไม่ได้เห็นว่าคู่นี้หาโอกาสยากช่วงหลังไม่ได้เห็นว่าเขาออกงานด้วยกันนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวโธ่วันนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นโอกาสที่ที่เราได้เห็นเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันเนาะ
อ่ะ พี่บอกพี่บอกว่าไม่ค่อยได้เจอของกันแต่หนูยังจำหน้าแฟนคลับเขาได้อยู่เลยยังเหมือนเพิ่งเจอกันอยู่เลย
เอ้า ตรงนี้เขาเหนียวแน่นอยู่แล้วไงตรงนี้เขาเหนียวแน่นอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปเจอกับคริสสิงโตตอนนี้เรามาเจอกับสุดยอดเชฟของเราก่อนดีกว่า
อ่า ค่ะ ถูกต้องค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะขอเสียงต้อนรับให้กับยอดเชฟของเมืองไทยเชฟแก้วปวีณู
ครับ ปรบมือดังๆเลยครับ เชฟแก้วมาแล้วครับเอาปรบมือดังอีก เชฟแก้วสวัสดีครับ แม่เชื่อว่าหลายๆคนได้คุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับใครที่ตามดูรายการแข่งขันทำอาหารกันอยู่นะครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยตื่นเต้นไหมคะวันนี้เนี่ยเราได้มาเนรมิตแล้วเรามีลูกมือที่แฟนคลับเขาเหนียว
ค่ะ
จริง
แน่นจะอยู่ขนาดนี้เชฟเป็นยังไงบ้างคะความ
จริง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะรู้สึกแบบโห
รู้สึก
แฟนคลับเขาเหนียวแน่นจริงๆนะคะเนี่ย
ค่ะ
จริงๆครับ
ที่อยู่ตรงหน้านี้คือแฟนคลับของเชฟหมดเลยนะคะ
อ่า ก็ก็ครึ่ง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 
ไหนไหนไหนขอเสียงแฟนคลับของเชฟแก้วหน่อยแล้ว อ่าเห็นไหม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 
เชฟน่ารักนะเพราะว่าผมมาดูตอนเชฟแข่งเชฟเป็นคนแบบทำอาหารมีเสน่ห์มากผมบอกเลย
อ่า เอ อส่วนตัวนะเนี่ยส่วนตัวนะเนี่ยส่วนส่วนตัวเนี่ยชมออกสาธารณะเลยนะ
เอาส่วนตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเผื่อมีโอกาสไปทานร้านเชฟเชฟก็จะได้ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้เราหน่อยอ่า
เออ
เชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยนะเชฟ
เชิญไปแต่ไม่ได้ส่วนลดนะได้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 
เอา ไม่ให้ส่วนลดก็ต้องไปแต่วันนี้เมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ยคือเมนูอะไรครับเชฟครับ
อ่ะ ค่ะ
ค่ะชื่อเมนูว่าซากุระสกายค่ะ
หุยอันนี้มันคือเป็นอะไรเป็นเครื่องดื่มใช่ไหมครับ
เป็นขนมหวานค่ะ
เอาเป็นขนมหวาน
ใช่เป็นขนมหวาน
ผิดผิดอีกแล้วนะเราผิดสองรอบแล้วนะ
ผิดสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วพูดอะไรไม่เคยถูกเลย
ติดกระดุมเม็ดแหละผิดผิดทุกเม็ดเลย
ผิดไปหมดเลยผิดไปหมดเลยอ่ะงั้นบอกความพิเศษของเมนูนี้หน่อยเชฟครับ
ค่ะก็คือเราใช้เป็นเหมือนอ๋อ
อ่ะไม่เป็นไรตอนนี้ใครมีร่มเอามากางก่อนได้
อ่า
ย้ำกันเหมือนเดิมนะท่านไม่ไปไหนพวกเราก็ไม่ไปไหนเหมือนกัน
ค่ะ ถูกต้อง
เพราะนี่มันปล่อยๆอยู่กันได้โชว์ขนาดพี่ก้อยยังยืนอยู่ตรงนี้เขาไปไหนไม่ล่ะโชว์
อ่ะ โดยเฉพาะเราเราพวกเราไม่กล้าไปเลย
เราไม่ไปอยู่แล้วแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกเฮ้ย
อ่า
อ่าอย่าไปท้าทายอย่าไปท้าทายขอโทษนะครับ
เรานั่นแหละ
จะไปท้าทายค่ะ
อย่าไปท้าทายอย่าไปท้าทาย
เอาละค่ะเชฟขาเมนูนี้นะคะซากุระสกายนะคะแค่ชื่อก็คือซากุระมันดูญี่ปุ่นอยู่แล้วเนาะ
อ่าใช่ ค่ะ
ใช่
ดอกไม้ประจำญี่ปุ่นนะคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
มากๆ
ความน่าสนใจแล้วก็ความยากเนี่ยยากไหมเพราะชื่อมันก็แบบเอ้ยอะไรอะเชฟขนมมันจะยากไหมซากุระ
ผมว่าเอางี้ดีกว่าในเมื่อตอนนี้ทุกคนรอคอยกันแล้วเราเชิญผู้ช่วยเชฟมาเลยดีกว่า
อ่า
ดีไหม อยากเจอผู้ช่วยเชฟหรือยัง อ่ะถ้าอยากเจอแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังต้อนรับพี่ KristPerawat และ SingtoPrachaya
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดอมินิกครับผมสวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอล้อมเชฟเลยแล้วกันครับผม
ค่ะโอ้
ขอร้องอุ้ย
เชฟแก้ว
ค่ะ
เมื่อมีผู้ช่วยหน้าตาดีขนาดนี้เชฟรู้สึกว่าไขว้เขวหวั่นไหวบ้างไหมฮะ
รู้สึก ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะมือไม้สั่น
ถ้าเห็นเชฟมือสั่นก็คราวนี้นะคะจะเห็นเชฟประกอบอาหารมือสั่นก็คราวนี้
ค่ะ
นิดนึงนิดนึงพี่คิดพี่สิงโตมีอะไรอยากจะพูดไหม
อยากพูดนะฮะ คือตอนนี้ถ้าจะรีบถ่ายรูปนะฮะ รีบถ่ายกันได้ตอนนี้เลยนะฮะเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานผมจะเรียบแป้งลงมาแล้วนะฮะ
เพราะอะไรฮะพี่คิดฮะ ใช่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 
ผมจะเรียกแป้งน่าจะลบแล้วนะคะ
ก่อนที่มันมันจะลู่มามากกว่านี้
ก่อนที่มันจะรูปมากกว่านี้
ก่อนที่มันจะลู่มามากกว่านี้
ครับผม
อ่ะเมื่อกี้เชฟเขาบอกไปแล้วว่าเมนูของเราวันนี้เนี่ยเป็นเมนูของหวานครับ
ครับ ครับ
เมนู
มีคุณมีทักษะการทำอาหารขนาดไหนอ่ะคุณก่อน
ผมมาเคยรับบทเป็นเชฟขนมหวานมาแล้วครับผม
เอ้า
ระหว่างขนมกับคุณเนี่ยอะไรหวานกว่ากัน
ผมไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เพราะผมเป็นคนแซ่บ
งงมากพูดถึงเมนูขนมหวานแต่ไปอาหารแซ่บได้ไงไม่รู้อ่ะเออ
คุณตอบได้ดีคุณตอบได้ดีผมชอบ
ไงแซ่บจริงไหม แต่คนที่จะ confirm ได้ดีไม่ใช่พวกคุณนะคือผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่แล้วเชฟบอกว่าเอาเชฟบอกว่าเอาฉันมายืนทำไมตรงนี้
ครับ ใช่ใช่ เชฟแก้อะ
ปาดเหงื่อแล้วเชฟ
เชฟแก้วบอกไม่อยากยืนตรงนี้เลย
อันนี้อันนี้ใช้เตาไฟฟ้าเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ถ้าใช้ถ่านเนี่ยจะดีมากนะ เพราะถ่านไฟเก่ามันแรงนะฮะ
เชฟ
โทษนะ
ฝากดูแลเชฟด้วย
เฮ้ย สิงโตจะว่ายังไง
ส่วนประกอบในเมนูนี้เนี่ยมันคือของหวานครับ
อ่า ครับ
ขิงไม่ต้องใช้
เนอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะผมว่านะเชฟแก้วใช่
เอาเอาเชฟ
เราไปรอข้างล่างดีกว่าให้
อยู่ด้วยกันก่อน
เอาเหรอให้คุณเคลียร์ก่อน
อยู่ด้วยกันก่อน ครับ
เนี่ยแต่ว่าเวลาเจอสองคนทุกครั้งนะเนี่ยมันสนุกอย่างนี้แหละ
ยังไง ไม่แล้วตอนนี้นอกจากอยากรู้วิธีทำแล้วอ่ะอยากรู้เรื่องคุณสองคนมากกว่าเนี่ย
อ่า ใช่อ่าแต่ว่าเรื่องของเขาสองคนเนี่ยมาวันเดียวก็ไม่หมดเพราะเรื่องราวมันเยอะ
เออ
ครับครับ
เอางี้ดีกว่าคุณพร้อมที่จะมาเป็นผู้ช่วยเชฟไหมวันนี้เชฟแก้วเขารออยู่แล้ว
ค่ะ
เต็มที่นะวันนี้เต็มที่ครับผม
เกะกะเต็มที่
ครับผม
คุณต้องช่วยเขาสิคุณสิงโต
ช่วยช่วยช่วย
เฮ้ยครับ
อ่าอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เชฟแก้วเริ่มเลยว่าวันนี้เมนูเราต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเริ่มแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาทำเมฆกันก่อนค่ะเดี๋ยวทุกคน
ทำแม่
ใช่
อ๋อเพราะซากุระสกายไง
บีบก้อนเมฆใช่แล้วค่ะทุกคนมาใส่ถุงมือกันก่อนเลยดีกว่าค่
โอ้ โอเค
ใส่
ครับ
ะ
ครับ
ถุงมือ
ผม
นี่นะมัน
โอ้
มันต้องเริ่มที่ความสะอาดจ้ะ
รู้ไหมว่า คือเมนูในวันนี้เนี่ยเขาใช้โออิชิกรีนทีชาเขียวกลิ่นองุ่นเคียวโฮ
ได้ครับ
ในการทำด้วยนะ
ใช่
อุ้ยแต่ทำเป็นเมนูขนมนะ
เป็นขนม
ใช้ใช้เครื่องดื่มโออิชิกรีนทีองุ่นเคียวโฮที่เราดื่มกันเติมความสดชื่นเดิมๆหนับๆแต่ว่าเราจะมาทำเป็นขนม
นี่เลย
ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นครีมชีสค่ะเป็นครีมชีสแล้วก็ตะล่อมกับวิปครีม
วิ อยู่บ้านได้บีบใส่ปากได้เลยนะเอาจริง
นี่
มันอร่อยอ่ะพวกนี้อ่ะซึ่งเชฟเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
โห ค่ะ ใช่ซึ่งแก้วเตรียมมาให้แล้วเดี๋ยวแก้วจะตัดปลายให้ก่อนนะคะ
เชฟฮะเชฟแก้วครับเราเป็นขนมแต่เราต้องมีแบบอุปกรณ์เตาเตาอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอวันนี้
ถ้ามันเป็นเราต้องทำวุ้นด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะอุ่นวุ้นค่ะ
อ๋อ โอเค คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับถ้ามีอุปกรณ์เหล่านี้หรือว่าถ้าจำได้เนี่ยลองไปทำทานกันดูที่บ้านได้นะ
ค่ะ นี่ต้องถามก่อน
เดี๋ยวแก้วสาธิตให้ดูก่อนนะค
เออ
เดี๋ยวเริ่มเลย
ะ อันนี้นะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำเมฆเนาะไว้
ค่ะ
จ้า
ไว้
ไม่เป็นไรครับเชฟครับ
โอเค อ่าได้ค่ะ
เรา เมื่อกี้เชฟบอกว่าให้ตัดปลายก่อนระหว่างตัดปลายกับตัดใจคริสกับสิงโตว่าไหนง่ายกว่ากันคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะไม่จำเป็นต้องตัด
ไม่น่าเชื่อส่งอะไรไปก็งับได้หมดตรงนี้
ค่ะ
มันเขามี
ครับผม
ก็ เดี๋ยววิธีทำนะคะ ก็คือบีบเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้มันเอ่อเหมือนเหลวนิดนึงก็คือเราอาจจะบีบเป็นสามสี่จุดนะคะ
ครับ
แล้วก็บีบข้างบน
ค่ะ
ผมบอกว่ามันเป็นดอกไม้ใช่ไหมฮะเชฟกัน
อ๋อ ทำเป็นรูปก้อนเมฆ
ตอนแม่พี่โผ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาก้อนเมฆที่เสร็จแล้วมาให้ดูนะคะ
คือขนาดเชฟทำรูปเมฆยังมองเห็นเป็นดอกไม้
ดูสิสายตาผม
ผมจะทำออกมาเป็นรูปอะไรครับเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเอามาทำเมฆทำ
ครับ
มาลองนะคะ
เมฆ โอเค
เชฟเชฟก็บอกอยู่ว่าเป็นสกายเป็น
ต้องทำ เราต้องทำกี่อันครับผม
จานใครจานมันนะเอามา
ลองลองทำอันนึงดูกันก็ได้
ค่ะอ่า
เดี๋ยวแก้วเอาตัวอย่างมาให้ดู
ดูทักษะสิอ๋อมันจะพอเหลวนิดนึงเอียงปุ๊บมันหยดเลย
ใช
มันอาจจะ
อ่
่
อากาศด้วยนะคะอากาศด้วยก็
า
ใช
เลยทำให้ให้ไม่ได้
่
ใช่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 พอมันร้อนมันก็จะเหลวนิดนึง
เซ็ตตัวมันเร็วนิดนึง เออ
แต่เรื่องของรสชาติดีเหมือนเดิมแน่นอน
ของแก้วเหมือนน่าจะเสร็จกว่า ลองไหมคะขอโทษนะคะ
โอเค
ไม่เห็นหรอไม่เห็นเดี๋ยวก็ได้เห็น
ปกติแล้วพี่คริสเคยมีโอกาสได้ทำขนมอะไรแบบนี้ไหม
เอ่อไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ชอบกินอย่างเดียวฮะ
อ่าเป็นสายทานสายทาน
อ่าได้ไหมคะ เนี่ย
เฮ้ย
ได้ไหมคะอ่า
เฮ้ยคุณทำน่ารักนะทำไปเล่นนะคุณทำน่ารักนะ
อุ้ยน่ารัก ทำทำเหมือนโจทย์ที่คุณให้เลยอ่ะเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ
อ่าได้อยู่นะคะเนี่ย อ่า
ใช่นี่มันดอกไม้ใช่ไหมอ่ะ
จากก้อนเมฆเหมือน
ใช่ไหมคะใช่
อ่าไม่ใช่
เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นรูปแบบก้อนเมฆตามที่เราอยากได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไป
ดอกไม้ ฮะ
แล้วแต่สไตล์
เซตใช่เดี๋ยวจะเอาไปเซตตัว
คือจินตนาการของแต่ละท่านไม่เหมือนกันแต่ไม่ว่าจะก้อนเมฆก้อนไหนแต่ว่าเขาก็อยู่เห็นไหมคุณเขาเขาก็อยู่ในโลกใบเดียวกันน่ะ
อืม ครับ
อ่า
แม่
อ่า
แม่คุณทรายนี่ปกติทำร้านน้ำชงป่ะฮะ
ได้ไหมคะฮะ
ชงเก่งจังเลย
ได้ไหม
เมื่อก่อนทำน้ำชงตั้งแต่รู้จักโออิชิก็เลยรู้จักแต่น้ำชา
บีบจากปลาย
รู้จักแต่น้ำชาเขียว
ไม่ต้องไปชงอีกแล้วเพราะว่ามีเครื่องดื่มอร่อยๆบรรจุขวดอยู่แล้วนี่
แล้ว
แล้วก็ย้ำอีกทีนะว่าเดี๋ยวเราจะหาสิบผู้โชคดีเพื่อมาชิมเมนูนี้แล้วก็รับจากมือของพี่คริสพี่สิงโตเลยด้วย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแก้วจะเบิกอันที่เสร็จแล้วมาให้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ามันเสร็จแล้วมันเป็นยังไง
โอเคฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ในอ๋อมาแล้วไวมาก
ครับ
นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ในถ้วยพร้อมกันเนาะ
อ๋อแล้วเอามาลอยใส่ถ้วยอีกทีหนึ่งอย่างนี้เหรอครับ
ใช่อันนี้คือเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่
โอเค
ตัวเรียบร้อย
ในถ้วยนี้ค่ะ
โอเคครับ
อ๋อจริงๆมันต้องเอาไปแช่ด้วยใช่ไหมเชฟแก้ว
อ่าใช่มันต้องแช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
อ่า นี่นะคะขอโทษนะคะอ่ะ
เอามา เดี๋ยวให้เชฟแก้วทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
ได้
นะคะ
แกะ
อุ้ยนี่มันเหมือนเป็นวุ้นเลยนะ
ใช่ นี่มันเป็นวุ้นที่เสร็จแล้วค่ะ
เชฟแก้ว ครับผม
แล้วก็ใส่เป็นอัญชันลงไป มันก็จะเป็นสี
อ๋อเพิ่มสีเข้าไป
อ๋อ
ใช่ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ
โอเค
เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ ตัวก้อนเมฆของเรา
หลังจากที่เซ็ตตัวแล้ว
อ่า ซึ่ง เดี๋ยวนะคะ
มีอุปกรณ์อยากได้อุปกรณ์อะไรไหมครับเชฟเป็นช้อนได้ไหม
เชฟคะถ้าความจริงแล้วเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะ ได้ ช้อนก็ได้ค่ะ
ปกติแล้วใช้เวลานานไหมคะในการเซ็ตตัว
อุ้ย
ไหนคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
อ่ะเผื่อว่าไปทำที่บ้านนะเขาดูเย็นหนึ่งชั่วโมงนะตรงนี้
อ่า
ต้องแช่เป็นช่องฟรีซหรือเปล่าครับ
แช่ช่อง freeze ก็ได้ค่ะ หรือแช่ช่องธรรมดาก็ได้ แต่ช่อง freeze จะเซ็ตไวกว่า
นี่ดูสิงโตสนใจไปว่าหลังจากนี้อาจจะไปทำเองที่บ้านก็ได้
เพราะว่าตอนเด็กๆเคยทำพวกวุ้นพวกเยลลี่แบบนี้แล้วแล้วมันไม่เสร็จตัวครับ
เออ อ๋อเหรอก็คือออกมายังเป็นน้ำอยู่แค่เหรอเสียว่าส่วนผสมไม่คงที่
ลองไหมคะ
ให้พี่สิงห์ลองก่อนก็ได้ครับ
อ่า
โอเค
ทำไมโยนล่ะ
ชอบใช่ชอบที่พี่คิดโยนให้พี่สิงโตตรงนี้
อยากเห็นก่อนอยากดูก่อนอยากดูก่อน
โอเค
ยังไม่มีอะไรเลยนะ
เออเขาก็แค่บอกว่าอยากเห็นก่อน
อยากจะแซวอย่างเดียวเลยเหรอ
เขาก็ชอบไงมันแบบ
เออ
อ่ามา
มันน่ารักอ่ะ อ
นี่นะคืะเดี๋ยวแก้วยกอันนี้ขึ้นมาให้
ม โอเค
ด้านหน้าด้านหน้าเหมือนรู้เลยอะว่าพี่คิดกับพี่สิงโตจะทำเมนูอะไรทาสีมาเดียวกับเมนูเลยอะ
เอาไหมคะ เหมือนแบบสกู๊ปมันให้หมดเลย
ทาสีเล็บมาสีเดียวกันเลย
อ่า โอเค
เออว่ะจริงด้วย
เขารู้ว่าเขาอาจจะได้เป็นผู้โชคดีที่จะได้รับจานเมนูนี้เอ
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได
อ จะได้ถือเมนูนี้
้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ตรงนี้
ได้ช่วยไหม
โอ้นี่เขาตั้งใจนะ การทำอาหารเขาบอกว่ามันต้องใจเย็นอ่า
พี่สิงโตทำพี่กีพี่คริสกั้นหายใจทำไมคะเนี่ย
อ่า
ครับลุ้นไปด้วยฮะ
คุณกั้นหายใจด้วย
โอเคอยู่โอเคอยู่
เมฆหายไปปุยหนึ่งเมฆหายไปปุยหนึ่งนะครับ
เรียบร้อยนี่น่ารัก
เฮ้ยเอาจริงเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะ
อ่า
ครับ
ใช่ไหม
นี่ค่ะ ตั้งสักอ่ะสองอัน
ต้องมีความใจเย็นจริงๆนะผมว่ามันค่อนข้างละเอียดนะ
ใช่ ถูกครับ
ครับผม
ทุกอย่างมาอ่ะมาถึงคุณแล้วฮะคุณคริสนะเดี๋ยวผมถือไมค์ให้ เอาละครับนี่คือการทำขนมครั้งแรกๆของคุณเลยผมเชื่อว่าอย่างนั้น
แรกเลยฮะ
ครับ
แรกเป็นครั้งแรกเลย
ดูค่ะ ปาด
อ๋อได้กันปาด
อ่ะปาดปาด ได้ไหมได้ไหม ได้
มันไม่ง่ายจริงๆด้วย มันไม่ง่าย
อ่า โอเค
อ่า โอเค
เก่ง
อ่
เฮ้ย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 
มาก
า
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
อ่า
พี่คริสเก่งไหมทุกคน
ยังไม่เสร็จเลยค่ะยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ตักแม่ก้อนเดียว
ได้แล
อุ้ย้
ว
อะไรอะไรเปื้อนหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่รู้แหละแต่เชฟถึงกับต้องถอยออกมาแบบเนี้ย
ครีม ครีมเปื้อนปากทำไงอ่ะ
โทษนะเหนื่อยเลยอ่ะ
ฮะ
เออ
ทิชชู่แถวนี้ก็ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เช็ดเองก็ได้เช็ดเองก็ได้
มันฉัน
เฮ้ยโทษนะฮะ
ฉันชอบพูดเลยมากพี่
ต้องเล่นตามบทหรือเปล่า
ต้องเล่นฮะ action ครับ
หนึ่งสองสาม
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เออเปื้อนปากครับ
เช็ด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คนดูไม่ได้คาดหวังอย่างนี้เลยเออ
อ๋อ อ๋ออ่ะเช็ดเช็ดเช็ด
อ้า ว
จริงด้วย
ขอบคุณครับ
เชฟเชฟแก้วครับปกติเวลาทำอาหารเวลามีอะไรเปื้อนเราเรามีใครมาคอยเช็ดให้แบบนี้ไหม
วัน
เลยค่ะ
นี่เชฟต้องหาแล้ว
อ๋อ
มายืนคู่กันแบบนี้
ครับผมยังไงต่อดีฮะ
ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปเซตค่ะ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนเลย
อ๋อ
อันนี้ยังไม่ใช่ว่าเสร็จนะยังไม่เสร็จนะเออ
เนาะ ค่ะ ต่อค่ะ
โอเคครับ
อ่ะ
อ่ะเรียบร้อย
ได้ค่ะ
ต่อไป
เราเคลียร์อันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ไปเซตค่
ครับผม
ครับ
ะ มี
นี่ไปเซ็ตเดี๋ยวเอาทีมงานเอาอันที่เรียบร้อยแล้วมาให้ดูหน่อย
ใคร ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำตัววุ้นกันค่ะอ่ะวุ้นอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม อ่ะงั้นเราต้องเปิดเปิดก่อนไหมครับ
ไปต่อ
เปิดก่อนได้เลยค่ะอ่ะ
เชฟ อ่ะงั้นเปิดก่อนนะครับ
ไม่พี่โบเนี่ยเราก็ถามไม่เปิดจะทำได้ยังไง
ใช่
อ่ะ
มันต้องเปิด
มันต้องเปิดก่อนเนาะ
อ่ะ นี่นะคะก็คือ นี่เดี๋ยวแกให้คนละชาม อันนี้น้ำตาลนะคะ
มีอะไรบ้าง
อ่ะเทใส่ได้เลยค่ะ
ครับ
ชึบ
ต้องมากน้อยขนาดไหนอะคะเชฟ
หมดเลยค่ะ
อ๋อหมดเลย
ผงค่ะผงวุ้นอ่าตัวมาแล้วใช่เท
อ๋อนี่ตวงมาแล้วดีไซน์เขาตวงมาแล้ว
ข้างล่างบอกว่า
ลงไปได้เลยค่ะ
ข้างล่างบอกว่าไม่หมดได้ไหมแค่นี้ก็หวานแล้ว
อ่าเทได้เลยค่ะ
อ้าวไปค่อยๆไป ไม่มีอะไรไม่เลยเขาเขาเหยียบเท้ากันนิดนึงด้วยเมื่อกี้
เสียงเสียงวิวดูแปลก
อ่าอันนี้เป็นผงวุ้นค่ะเหมือนผงวุ้นเอ่อหยดน้ำอะค่ะของญี่ปุ่น
สีแหลมๆครับ
เสร็จแล้วก็เทน้ำลงไปค่ะ อันนี้เดี๋ยวคริสเทน้ำให้หน่อยนะคะเทหมดเลย
นี่เลยใช่ไหมครับโอเค
ครับ
ค่ะ
อ๋อเทหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ อ่าโอเค
คริสคะสิงโตฝากถามมาว่าอยากจะรู้ว่า คุณมีแก้วกี่ใบจะได้เทใจไปให้หมดเลย คุณฝากให้ฉันถามหรือเปล่า
แอบ
ข้างล่างฝากมา
ตอนนี้ก็แค่รอให้เดือด
ใช่ค่ะรอให้เดือดค่ะ
อ่า โอเค เฮ้ยเอาจริงนะตั้งแต่รู้จักคุณสองคนนี่คือเพิ่งเห็นทักษะเทคนิคการทำอาหารของพวกคุณสองคนนะ
ครับ
เออ
เออถ้าไม่ได้ดูในซีรีส์นะใช่ไหม
ผม อ๋อโอเคครับ
อันนี้คือแบบจริงๆเลยที่ได้เห็นถือว่า
ทักษะการทำอาหารของผมเป็นเป็นยังไงครับ
ฝีไม้เลย เอาก็ดูธรรมะทแมงดีนะ
อ่า
เออใช้ได้นะ
ก็คืออยากลองชิมไหมครับ
อ้าวเดี๋ยวลองสิลองลองสิ
ไปถึงชิมเนี่ยชิมของหวาน
พี่
ครับ
อ๋อ
เฮ้ย ได้ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะ
เราทำของหวานกันต่อดีกว่าครับ
โอเคเนี่ยเนี่ยห่วงก็ห่วงอ่ะ
ครับ
อ่า อ่ะ
ค่ะเราก็คน
ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ให้เขาเดือด
นี่ คือแต่ละเมนูเนี่ยจริงๆที่เราหยิบมาวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ไม่ได้ทำยากเผื่อว่าแฟนๆโอชิเนี่ยสามารถไปทำตามกันได้ที่บ้านนะครับ
ครับ
ต้อง
เออ
และที่สำคัญ
แบบนี้นี่ความแรงของไฟมีผลป่ะครับ
ไม่มีค่ะ ให้มันเดือดพอเดือดเสร็จแล้วเราก็สามารถยกลงได้เลยค่ะ
โอเคขอให้มันเข้าเนื้อเท่านั้นเอง
ใช่ให้มันละลายแค่นั้นเอง
อ่าให้มันละลายหมดโอเค
ความแรงไม่มีผลและความแซ่บของเราล่ะคะมีผลไหมคะ
ไม่น่าจะมีผลครับเพราะว่าทำของหวานมันไม่ได้ทำของคาวครับ
ไอ้ แต่ไม่รู้ก็ตอนต้นเห็นคุณบอกว่าหวานหรือเปล่าไม่รู้แต่แซ่บแน่นอนไง
แซ่บไงเออ
หวานไม่เท่าไหร่แต่แซ่บแน่นอน
อ่า
ย้ำมาแล้วนะเขาย้ำมาแล้วนะ
ไหนจังต้องขายตัวเองไง
เอาขายไปเรื่อยๆขายไปเยอะๆเออเนี่ยเขาชอบ
ขายเยอะ
อ่า นี่ค่ะมันก็จะกลายเป็นข้นๆแบบนี้นะคะ
อ่ามันละลายเริ่มละลายแล้วเนาะเชฟเนาะ
อ่าละลายก็จะข้นๆแบบนี้
โอเค
ซึ่งพอมันเดือดปุ๊บเราจะเอาอันที่เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ
ๆอะไรอะไรอะไร
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยคือเสร็จแล้วแล้วก็เย็นแล้ว
เขินอ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวเราเอาไปเทใน
ใครเขิน เคสเขิน
ตัวพิมพ์กันค่ะ
อ๋อคือถ้าท่าเนี้ยคือเขินแล้วใช่ไหมคืออาการออกแล้วใช่ไหมสังเกตจากอะไร
ดูรู้เลยเหรอ
จมูกจากจมูก
นี่มัน ก็คือถ้าเขินจมูกจะบาน ลอง
คืออันนี้
เอาไม่เคยสังเกตน้องชายผมเลย
ทำอาหารทำของกินอยู่เนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้คือที่เสร็จแล้วใช่
พูดผิดพูดถูกไงเออ
ชวนชวนนอกเรื่องตลอดเลย
นี่คืออันที่เสร็จแล้วค่ะมันจะแบบเป็นข้นๆแบบเนี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่เมฆที่เราเซตไว้
ครับ ครับ โอเค
อ่า
อ่างั้นออกมาครับออกมาเมื่อเทไปแล้ว
อ่าเดี๋ยว
ว้า
ออกมา
เราลอง
ว
หน้าตาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเชฟแก้วครับนี่
อ่าใช่ค่ะนี่ก็จะกลายเป็นอย่างนี้เลยค่ะนี่ก็คือ
เออ
ก็คือเราก็เทที่เราทำอย่างเงี้ย
โอ้ดูดีนะ
ใช่ใส่ลงไปในนี้ใช่มันก็จะกลายเป็น
ลงไป
ตอนนี้เรามีสกายแล้วเดี๋ยวเรามาทำซากุระกันค่ะ
ครับ
ว้า
อ่
เดี๋ยว
ว
า
พอเชฟทำเสร็จผมจะถามพวกคุณนะว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือ
ได้ได้ฟังบ้างไหมเนี่ย
สอบนะมีสอบนะ
เฮ้ยดูเขาตั้งใจอยู่นะ
มีสอบท้ายชั่วโมงนะ
เออ
แล้วถ้านักเรียนตอบไม่ได้คุณทำโทษยังไงคะ
อยากโดนลงโทษจังเลยครับ ของเราไม่รู้ทำโทษยังไงของเขาคือไม่ให้ขึ้นเป็นผู้โชคดี
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
อ่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้เลยนะ
กูบา
อ่ะ
เออ
ครับผมเชฟครับ
ได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำไซรัปกันค่ะ
โอเคครับ
อ่าไซรัปเนี่ยทำไม่ยากเลย
อืม
แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เป็นซากุระไซรัปนะคะ อันนี้เป็นซากุระ
อ่าครับ
ครับ
ไซรัป เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัว lime juice นะคะ ตัวน้ำมะนาว อ่า
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวโออิชิองุ่นเคียวโฮ
นี่
โอ
ค่ะ ใช้
ย
อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
่
ใส่กลิ่นองุ่นลงไป
สวยงามเออ
แล้วค่ะอ่ะ
โอเคครับ
ทำเลยไหมคะ
ลุยเลยดีกว่า
ลุยเลยฮะ
ลุยเลยค่ะหมายถึงให้แก้วทำเหรอคะ
ฮะเชฟแก้วครับ
อัพได้
เดี๋ยว
อ๋อ
ครับ
เชฟแก้วบอกเลยเดี๋ยวผู้ช่วยทำให้ไม่ต้องห่วง
อ่านี่ ใส่เลยค่ะ
อ่า
ใส่ลงไปในนี้เลยอ่ะ โอเคประมาณนี้ค่ะได้แล้วอ่า
อ่ะระหว่างถ่ายรูปกันเยอะๆนะติดแฮชแท็กกันด้วยนะ
โอเค ต่อไปเราก็จะใส่ตัวซากุระไซรัปลงไปค่ะ
ครับผม
หมดเลยค่ะ
มีตัวมาแล้ว
อืม
พี่เชฟครับอันเนี้ยคือเทลงไปแล้วต้องให้ไปเสร็จก่อนไหมครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปอันนี้ค่ะ พอเทลงไปปุ๊บ เราเอาไปเซตประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วค่ะ
โอเค
อ๋อก็คือเทลงไปก่อนแล้วก็ไปเซตตัวในตู้เย็นก่อนแล้วค่อยเอามาแต่งข้างหน้า
ยัง โอเคประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆเซ็ตไปเรื่อยๆ
เสร็จแล้วก็คนค่ะ
อยากจะเทกินไปเลยเลยไม่ต้องรอเซ็ตแต่ตอนนี้มันดูแบบ
มันน่าทาน
พอแค่โอชิก็อร่อยแล้ว
อ่า
ใช่ แค่เนี่ยแค่มีโออิชิ green tea กลิ่นองุ่นเคียวโฮนี่ก็สุดๆครับผม
เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วตัวไซรัปมันจะเป็นสีชมพูแบบอ่อนๆแบบนี้ค่ะใช่แล้วเดี๋ยวเราให้บีบเข้าอันนี้ค่ะใช่เดี๋ยวก็สอนนะคะ
ครับ เฮ้ย เอ้ยลูกเล่นนี่น่ารัก
ชึบแล้วก็ดึงเข้า
ครับ
นี่เห็นไหมคะ
อ๋อมันจะเข้ามาในกระป๋องแล้ว วิธีบีบยังไงฮะเชฟ
อย่างนี้แหละค่ะแล้วเราก็ปักลงไป
ปักลงไป
อ๋อใช้ปักเลย
อ๋อ
อุ้ย น่ารัก
แล้ว
อ๋อก็คือเอออ๋อ
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะยังไงอ่ะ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 
อะไรอะไร
อ่ะอันนี้คืออาการเลยนะคะ
เก่งมา กปักได้เลยค่ะ
พี่คิดปักปักเลยได้ไหมครับ
ทำไมเชฟพูดเหมือนผมเป็นนกโปะเลยนะฮะ
เออเหมือนมาก
เออ
เหมือนมาก
พี่คิดเก่งมากพี่คิด
เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ลองทำไหมคะ ลองทำไหม
พี่คิดมัมมัมอย่างเงี้ยเหรอ
เอามัมเก่งมากกู๊ดบอยพี่กิ๊กกู๊ดบอย
เออ พี่คิดกู๊ดบอยอ่ะพี่สิงโตกู๊ดบอยบ้าง
อ่า
บีบเยอะๆบีบหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเขาให้บีบกระป๋องไม่ได้บีบแก้มแหม
อ๋อ บีบกระป๋อง
ทันไหมทันไหมพี่
คุณเนี่ยเออ
ไม่ทันเหรอข้างล่างบอกไม่ทัน
อ่า
เขาบีบอีกทีได้ไหมบีบอีกทีได้ไหม
ถามอีกทีหนึ่งได้ไหม
คือตรงนี้เนี่ยไม่ใช่การแสดงเขินนะตอนนี้พี่ก้อยยืนเขินทำไมก็ไม่รู้พี่ก้อยเขาก็ยืนดูแล้วก็เออมันก็น่ารักไปนะครับ อ่าเรียบร้อยอ้าว
อ่า
ยังไงยังไงยังไง
โอเค น่ารักมาก
อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์ครับเชฟแก้วครับ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะบีบต่ออีกสำหรับผู้โชคดีอีกสิบอันค่ะ
อ้าวโอเค
อ่า
ไม่ ให้พี่คริสกับพี่สิงห์เป็นคนบีบด้วยให้ผู้
นี่ค่ะ
โอเคดีเลย
โชคดีทาน
ใช่เขาจะได้รับฝีมือของค
อ่ะ
โอ้ยคุณจะได้ทาน
ริสกับน้องสิงโต
ครับ
ปอกของซากุระนี้จากฝีมือการบีบอืด
บีบเก็บบีบเก็บไว้ก่อน
ของพี่สิงห์กับพี่คริสด้วย
ครับ
วางไว้ในถ้วยได้ค่ะอ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
นี่คือเมนูนะครับ
บีบไว้ก่อนบีบไว้ก่อน
นี่ค่ะขอโทษนะคะโอ้
ซากุระสกายนั่นเอง บีบแล้วก็เก็บไว้โอเค
อันนี้บีบแล้วเนาะ อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวโอเคเรียบร้อยค่ะขอโทษนะคะ
เอ้ย เขาสบตากันใช่ไหมใช่ไหม เขาเอาเขาบอกส่งแล้วเหรอเขาใช้เขาใช้ช่วงชุลมุนตอนที่เชฟเผลอใช่ไหม
ขอโทษนะคะขออนุญาตนะ
อะไรทรายเมื่อกี้เขามีแอบกันส่งสายตาเห
เรียบร้อย
ก็คือระหว่างที่เชฟกำลังเก็บของแล้วเขาแอบมาสบตากันเขาใช้ช่วงชุลมุนที่ทุกคนเผลออยู่ใช่ไหม
รอ จริงปะเนี่ย
ใช่ไหม
ใครเห็นบ้างใครเห็นบ้างโอ้เห็นหมดเลย เราต้องจับตาดูดีๆนะครับ
คู่นี้เผลอไม่ได้เลยนะพี่โบคู่นี้เนี่ยเผลอไม่ได้เลยนะ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องจับตากันเป็นพิเศษ ถึงขนาดว่าเชฟแก้วเขินไม่ยืนด้านข้างแทนแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะแก้วว่าแก้วเป็นส่วนเกินมากๆเลย
เชฟไม่ใช่ส่วนเกินเลยครับเชฟแก้ววันนี้เชฟแก้วต้องบอกว่าช่วยมารังสรรค์เนาะนะครับเมนูพิเศษพิเศษของเรา
ค่ะ หอมมาก
น้องๆเก่งมากเลยค่ะ
ฝีมือใช้ได้ไหมเชฟแก้วดูอย่างนี้
ใช้ได้ค่ะไปแข่งรายการไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยอยากเห็นพวกคุณไปแข่งเหมือนกันนะเอาจริงแล้ว
เอ้ยทำไมคุณมาปะปะโอ้ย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 
เฮ้ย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  ทำไมอ่ะคุณตั้งใจหรือเปล่า
คุณทำไมคุณมาทำไมฝั่งนี้
คุณตั้งใจเหรอ
กลัวทำครัวไหม้มากถ้าไปแข่ง
เผยอีกแล้วเผยอีกแล้วเผลอไม่ได้เลย
อ่าอันนี้บีบให้ได้ครบสิบอันก็ถือว่าเรียบร้อย
ได้ค่ะ ก็นับให้ค่ะ
ครับผม
แปดแล้วค่ะตอนนี้แปด อ่าอันสุดท้าย
อันนี้เขาบอกว่าเมนูนี้เนี่ยซากุระสกายนะครับถ้าได้ทานคู่กับโออิชิกรีนทีชาเขียวกลิ่นองุ่นเคียวโฮเนี่ย
อ้าว
ยิ่งเป็นการ pairing ที่สุดยอดเข้าไปใหญ่
อ่า
ใช่ค่ะ
ผมผมรู้สึกว่ายืนตรงนี้ได้กลิ่นหอมๆนะพี่สิงห์นะ
กินกินกินหอมของของซากุระ
ไป ไปกิน
หอมกลิ่นองุ่นเคียวโฮ
อ๋อ
ใช่
อ่า
ขอจังหวะให้ได้ตั้งใจบ้าง
โอเคโอเค
ให้เราได้ตั้งใจทำบ้าง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอขอจังหวะให้ present บ้าง
ใช่
ได้ได้เรียบร้อยยังครับเชฟแก้วฮะ
เออ
เรียบร้อยแล้วค่ะเมนูนี้
อ่ะถ้าเรียบร้อยแล้วปรบมือให้กับทั้งสามท่านก่อนเลยดีกว่า
เอ
เออ
นะก็เป็นกลิ่นองุ่นเคียวโฮที่หอมมากนะคะใครสนใจนะคะอยากจะดื่มนะรสชาตินี้ของโออิชิกรีนทีชาเขียวกลิ่น
ค่ะ
ครับ
องุ่นเคียวโฮไปลองชิมกันได้มีให้ชิมกันด้วยนะคะที่บูธ
มา เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะ ใช่เลยครับพี่ตายก็ไปดูกันได้นะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้ทางเชฟพี่คริสพี่สิงโตถ่ายรูปก่อน
อ๋อได้ค่ะ
คร
ขอโทษ
เรียนเชิญเชฟัด้วยค่ะ
บ โอเคครับด้วยกันนะเชฟแก้วด้วยนะครับ
เมนูหอมๆแบบนี้ไปชิมกันได้เลยนะคะหนึบๆ
จ้า
อ่ะโอเค
หนับๆนะคะวันนี้เราก็สามารถมาเนรมิตรังสรรค์นะคะเป็นเมนูซากุระสกายวันนี้ด้วยทุกคนสามารถกลับไปทำที่บ้านได้ด้วย
ดูดีมากพี่ชาย
คุณเอากลับไปทำให้ให้ภรรยาให้ลูกทานได้นะ
ให้ลูกให้ลูก ได้เลยได้เลย
ขั้นตอนแรกคืออะไร
เอาก็มันมันมันยากอะไรแล้วก็แค่มีไอ้บีบๆเนี่ยของเชฟเนี่ย
เช็คเช็ค เช็ค เช็คเช็คอ่า
บีบเท้าออกมาบีบเป็นรูปดอกไม้
อ่า อ่ะไม่ใช่ลูกก้อนเมฆ
แต่ว่าจริงๆนะ ผมว่าถ้าใครที่มีฝีมือในการทำอาหารเห็นแบบวิธีกลิ่นองุ่นเคียวโฮนิดหนึ่งสิพี่คริส
โอ้จริงๆต้องบอกว่าโออิชิองุ่นเคียวโฮเนี่ย
ครับ
มีความเขาเรียกว่าใกล้ชิดกับคริสสิงมาก มีความหมายกับคริสสิงมากประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางโออิชิก็เพราะว่าองุ่นเคียวโฮเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็ขอบขอบคุณทางโออิชิมากครับ ที่ยังเอ็นดูที่ยังคิดถึงคริสสิงอยู่ได้ได้พาให้คริสสิงได้มาเจอกับแฟนๆทุกๆคนในวันนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับใช่ครับ
คิดถึงไหมทุกคน คิดถึงก็ต้องมาเจอกันแบบนี้ทุกครั้งนะครับผมสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
เชฟแก้วครับ ฝากหน่อยดีกว่า ฝากเมนูนี้รวมถึงถ้าอยากจะตามไปชิมฝีมือของเชฟได้ไปตามได้ที่ไหนครับ
อ๋อ ก็อยากจะฝากเมนูตัวซากุระสกายนะคะ หวังว่าทั้ง สิบ ท่านที่ได้ลองชิมเนี่ยจะชอบนะคะ แล้วก็ถ้าอยากไปทานที่ร้านแก้ว
ครับ
ร้านแก้วอยู่สาทรสิบสอง ค่ะ ชื่อ อัลไดเอจ นะคะ
ครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือกับทั้งสามท่านของเราด้วยนะครับผมเชฟแก้ว คริสและสิงโต เอาละครับคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์ของเราอยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะเดี๋ยวตอนห้าโมงตรงเราจะกลับมาเจอกันบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งกับพี่กราฟนะครับผมนะ
ค่ะแต่ว่าสำหรับช่วงนี้เนี่ยทั้งสองท่านยังอยู่กับเรา
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้เขาได้ชิม
ใช่
ชิมฝีมือเราเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลผู้โชคดีกันด้วยจ้า
ใช่ครับช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณเชฟแก้วอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับมางั้นเราเข้าสู่ช่วงของการจับรางวัลกันดีกว่าครับ
เอาล่ะมาด้านหน้ากันเลยนะคะได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารอด้านหน้าเราพี่บอลเนาะให้ให้ให้น้องเขาซ้ำหน้าหน่อยเพราะคู่นี้เนี่ยโอ้โห
ใช่แล้วครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์มา
ละลาย ละลายหมดแล้วคู่เนี้ย
ไม่ไหวแล้วเราไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
ถูก
อยู่แล้ว
อีกแล้วนะ
ผมก็แค่มองหน้าเฉย
เราพูดอยู่ว่าเราให้
แต่คุณไม่เห็นเคยมองหน้าผมกับทรายไม่มีอะไร
เราให้ฝากถึงคนข้างล่างด้วย
ๆ
อ่
ฝากทีมงานด้วย
อ๋อ
า
แต่คุณฝากกันสองคนน่ะ
ไม่ก็ฝากพวกผมสองคนไง
เออ
ก็จิกหน้าขาเขียวกันหมดแล้วตรงเนี้ยไม่ไหวแล้ว
ฮะ ขออะไรนะ
ฝากเอาใจ
ฮะ
อย่า หลังๆมา
เป็นสาววาย
หลังๆมาเขาเริ่มบูลลี่กันตัวเองแล้วนะฮะว่า
วาย
ครับ
เป็นสาววาย
<laughs> คือฝากเอาใจช่วยการร้องเพลงของเราในรอบเย็นด้วย
ครับ
ทั้งของออฟกันและของกราฟด้วยครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นยังไม่หมดเพียงแค่นี้หรอกเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ครับ โอเคขอเสียงปรบมือให้กับนะครับพี่คริสพี่สิงโต
อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับไปพักด้านล่างก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักมาก สนุกมากเลย
ขอบคุณทุกคนนะเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวหกโมงเรามารวมตัวกันอีกที
ถูกต้องค่ะ